มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว เอายาไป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  ไงน้องที่ดี
สัตว์อุดีนะมึงยัง
พี่ปั๊มเสร็จพี่มาเล่นบ้านบอยปั๊มเสร็จมาเล่นบ้านบอย
ดี ดีนะยังเหลือเลือดให้กู
ก็บอยตกก็พี่ยิงบอยตอนแรกฝั่งนี้บอยเลยเอาแม่ง
ยิงก็เฮียแล้วก็สุดแล้วเลือด
อ๋อ
อ้าว
อ้าว
อยู่รอบบ้านกูเลยแต่กูไม่ได้ยินเพราะพวกมึงบ่นกันน่ะไอ้โง่
ช่วยโยบด้วย
เนี่ยมันหันตูดให้กูด้วยเนี่ย พี่อย่าเพิ่งซ้ำผมคุย นี่ไงปีนออกไปโง่ๆแล้ว
สวย
<laughs> เปิดประตูโง่ๆ
แม่กูอยากเล่นด่านนี้หรอกไอ้สัตว์ คือกูอมล้อ
โอเคพี่ชาย
ประเด็นคือประตูมันเปิดแล้วด้วยแหละ โอ้เฮียจอดชิดๆเลย
สี่นัดจัดไปบอยสี่นัด
นี่
โอ้โห
เฮียโอ้ตายคาหน้าต่างด้วย
กูขอตัวหนึ่งแล้วกัน
ไม่อยากเล่นด่านนี้เฉยไอ้สัตว์
ด่านนี้อ่ะอุ้ยชุดแม่งโคตรเท่เซ็กซี่บอย
ไอ้เฮียแม่งวิ่งเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนี่ก็ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้บอยมึงยิงกูไอ้เฮียแม่งเย็ดแม่งผมก็นึกว่ามันเป็นใครพี่เห็นพี่ยิงผมก็เลยหันไปสวนมันไอ้เฮียแม่งสวนกูปากตาย
Okay.
ไอ้เฮีย
ไปเล่นวาโลป่ะเบส
เล่นไม่เป็นเลยเฮียกูยังเดินยิงไปเลยสัตว์
ลาเล่น
เจ็ดเบ้
มึงดูดกัญชามาเล่นกับกู
วาโลเดินยิงเจ็ดเบ้เบียร์ละ
มันนิ่งว่ะมันเงียบว่ะ
บอยใครนิ่งกว่าชนะเว้ยเกมเนี้ยบอก
เออกูไม่กูเดี๋ยวกูรอในบ้านแล้วกัน
ไอ้เฮียตกใจหมดเลยสัตว์เฮียเบสไอ้เฮีย
เนี่ยนะมึงเป็นพวกสมาธิสั้นด้วยไอ้สัตว์
ถ้ามึงยิงกูตบ
เฮียกูตกใจหมดเลยยัดแม่ตัวเฮียอะไรเขียวๆเดินมา
โอ้ย
แม่งพูดสกูเสียเลย
เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยให้กูหาหมวกก่อนเพื่อน หาหมวกหากลับก่อนเพื่อน
กูไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่เห็นว่ะ
ให้กูได้เกาะแล้วกูได้เกาะแล้ว
ขอดูก่อนดิมันอยู่ไหน
ให้กูได้หมวกกูได้หมวกกูได้หมวกเฮ้ยกู
ไม่เห็นว่ะ
ครบกูครบครบเซต
เดี๋ยวขอดูไอ้สองหลังเฮี้ยนี่ก่อนเผื่อแม่งเนียน
มันมีตัวตนไหมเนี่ย
เอ้าไปไหนมันวะไม่ใช่วิ่งมาแล้วเหรอ ดูบ้านนี้ก่อนดิ อย่านะไอ้เหี้ย โอ้ยไป
งานไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ
มันเล่นคนเดียวเหร้อ
ยไลออดไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไลออน
อ๋อไม่ใช่
โอ้ย PUBG ไอ้สัส
อะไรเนี่ย
อี
ถึงก็
เฮีย
เชี่ยกูตกใจคือมันยิงกูจากบ้านนู้นกูเข้าห้องมาใช่ไหมมันอยู่ในห้องน้ำอีกไอ้เหี้ย
กู
เซอร์ไพรส์
จะเข้าไปชาร์จ กูจะเข้า
นี่เจอพี่กูเจอพี่กู
กูยิงใครไม่รู้ว่าหมดเลยตรงนั้นน่ะ
เจอพี่กูแค่นั้น
กูจะเข้าไปชาร์จเหี้ยเหี้ยบอยซัดกูด้วย
โอ้ห่วย กู
สัตว์
ปั้นยา
ตกใจอ่ะไอ้เหี้ย
M4 มันยังหมดวะ
อยู่แต่ผมเนี่ยสองกระบอก
เอาเขาบอกหน่อยดิ
ผมใช้สองกระบอกพี่ M4 คู่อ่ะเหมือนคิดอะใน PB อ่ะ
เดี๋ยวจะเข่าคู่หน้าเลยโอไปสัตว์
โอ้โห
อย่านักเลงซะด้วย
อยากโดนลูกพี่ช้อนแกง
ได้เล่นได้เล่นไปเฮียเดี๋ยวก็ไม่มีเวลาเล่นเลยสัตว์
นี่
ใคร
เอาบอกหนึ่ง
ใคร ใครไม่มีเวลาเล่นพี่กายอะนะ
ฮะ มันอยู่นู่นมันอยู่บ้านนู้นอ่ะแถวนู้นอ่ะพี่กาย มันอยู่แถวนู้น
ไอ้ที่ทำไมมึงกูลงกับพวกมึงทำไมมันกลางวงทุกที่เลยวะกลางจริง
ซื้อวง
พวกกูนำโชคไงเพื่อน
โคตรสุด
โอมาแบบปืนหน่อย
ไม่ไก เอาไปดิเนี่ยไปไปไปมัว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 
เหี้ย
น้องหมา
อ๋อโทษโทษครับพี่ลามปามไปแล้วไอโอมไอควาย เอาพี่กายผมไปผิดมันอยู่ฝั่งนู้น อย่าด่าผมอย่าได้แต่อย่าแรงอ่ะ เอ้ย
นะ
ได้แต่อะไร
ไม่พาพี่กายไปฟาร์มดีกว่า
ไอ้สัตว์
ไอโอมอีกโอมหนึ่งอะ
โอมไหนไม่รู้จัก
โอ้ใหญ่
เออโอมใหญ่อะ
กูใหญ่กว่ามันอีก
โอ้ยเฮียมึงวัดกันกูอยากเห็นจริงว่ะ
กูวัดกันแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอมึงใหญ่ว่ะ
มาถึงต่อยกันเหรอ
วัดกันเนี่ย
ไม่
คือแบบ พอเปิดของกูออกมาปุ๊บของไอ้เหี้ยโอมใหญ่หดไปเลยอะแค่นั้นแหละ
ปากมันอย่างดีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮีย
พี่กาย M4 ไปไหนแล้วอะ
นะ
เอาไอ้สัตว์กูจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่มันอยู่แถวนี้จริง
กูจะง่วง กูจากง่วงๆกูตื่นเลยอ่ะไอ้สัส
มันอยู่แถวนี้พี่กาย นี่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 
ไหนล่ะ
มามามาโมโม
หวย ไอ้เหี้ยพี่มึงจริงไหมเนี่ยกูถามจริงเถอะ
พี่รักไงคือคน
อ๋อ
ที่รักกันนะจะเล่นกันอย่างนี้แหละ
อ๋อไอ้เหี้ยรักมากเหมือนหมาเลยนะ
นี่นี่นี่พี่กายนี่ เฮ้ยนี่ M16 ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ผมไม่ได้กวนตีนพี่นะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บอยมึงฉีดบอกไปดิแขนซ้ายเนี่ยมึงฉีดอะไร
ฉีดอะไรวะ
อย่าเล่นกับมันอย่าเล่นกับมัน
โอ้โห ไอ้ส้นตีนนี่
เฮ้ยใครเจอคูณทรง
ไอ้โอมบอกไปดิ แขนซ้ายมึงฉีดอะไรเพื่อน
ฉีดยาไป
โอ้โห วีไหนเนี่ยไอ้เหี้ยอหย่างน่ะ
โอม
อีโดกี
โอม
ครับพี่
ขอขับดิ
ได้
มาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกวาดเนินก่อน
ไป
ขอแจ่มๆสักเนิน
จัดไปขอแจ่มๆเลยนะเข้าไปส่องไอจีคนชื่อเนี้ยแจ่มมากเฮ้ยพี่กายเป็นคนจะยิง
ไหนว่าหากัน บ่อย
อ๋อ
โอ้มันไม่มีเนินแบบมันไม่มีเนินแบบโดดๆเดี๋ยว
มีเนี่ยพี่กายเหินไปเลยเหินไปเลยฟ้าบแล้วนะแล้วเหินข้ามตึกเลยนะ เนี่ยตั้งหลัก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 
ไม่ได้ป่ะตรงเนี้ย
โอ้ยเฮีย
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยกลับหลังไปเลยกลับหลังไปกลับหลังไปขี่สุดเลยแล้วเราก็
นี่เหรอ
กลับหลังกลับหลังฟ้าบขึ้นเนินไปฟื้บแล้วเราลงเนินนะลงเนินแล้วพี่ก็ดุนเลยนะดุนหน้าเลยนะ ไม่ใช่
ไม่ได้ตรงเนี้ยมันไม่สูง
มันไม่ใช่ตรงนี้ที่จะให้ทำมันแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
พี่แบบลงเนินมาแล้วพี่เหินแบบเร็วๆอ่ะได้ไหม
อ๋อตรงเนี้ยเหรออ๋อตรงเนี้ยนะ
เออ
ได้เหรอวะ
ให้พี่แบบลงเนินมาใช่ไหมแล้วพี่ก็เหินข้ามหมู่บ้านไปน่านอ่ะได้ปะ
โอ้ยสัตว์
เนี่ยป้า นนอนนอน โอเค
นี่
ทำไม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตกมาวันนี้เลย
ดิได้มาร์กอะ
โอมฉีกซ้ายไปดิโอมฉีกซ้ายเข้าไปบ้านนี้น่าจะมีแล้วฉีกเข้ามานี่เราไปบ้านไปเลย
เฮ้ยรีบตายหาดีเพื่อนรีบตายหาดี
นี่คนมันโหดว่ะเบสเท่าทีมึงลองก่อนดิ
โอ้ยเฮียลีลาอะไรสัก
เบสไหนวะ
โอ้
กูบอก
หยอกหยอกหยอก
มันหลายเบสไอ้เหี้ย
หยอกหยอกกูจำได้กูจำได้ไอ้เบสที่อยู่โรงเรียนปากช่องอ่ะ
เออนั่นแหละไอสัตว์ใช่เลย
ที่เตะบอลด้วยกันกับกูอ่ะ
นั่นเออนั่นแหละตีปึ๊กเลย
อ๋อไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องสีเหรอ
ไม่เอา
โอ้โห
เฮ้ยบอยบอยรถ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไงเอาไงล่ะเอาไงล่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิตามไปฆ่ามัน
ไอ้สัตว์เอาปะล่ะ เอาปะล่ะไอ้สัตว์เอาปะล่ะเอาให้
กูขับเองกูขับเอง
โดนโดน
โดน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 
เอาไปเอามันไปเอามัน เอามันไอ้บอยเอามัน
จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าไอ้น้อง
เอามันไอ้บอยกูขับมัน ไอ้สัตว์ มึงอย่าซ่า เอามันเอามันไอ้เหี้ย
ขี่ให้ตรงขี่ให้ตรงขี่ให้ตรง
เออตรงตรงตรงมากเฮ้ย
หว่า เอาไปไหนแล้ววะ
ขวาขวา
กูดูทรงแล้วตีนี้คอนเทนต์กูดูทรงแล้ว
เฮ้ยโอ้กูเจ็บโอ้กูเจ็บไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้วบอย
โอ้ยโอ้ไปคุย
โดน
เหี้ยบอย
กูเจ็บไอ้เหี้ยมึง
สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยน้องก็ดึกแล้วไอ้เหี้ย
ยิงมันเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมแม่งก็แสดงเสียงยิงไม่โดนไอ้สัตว์ถ้ามันโผล่โอ้โหสองตัว
อะไรยิงโคตรยาก
มึงฆ่าหมากูเหรอ
<laughs>